สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันเคลื่อนไหวในกรอบแคบเนื่องจากนักลงทุนนะคะยังคงกังวลต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะอาจจะต้องปรับลดวงเงินในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้สามารถผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรสได้หลังจากที่ทั้งพรรครีพับลิกันและเดโมแครตนะคะวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรการดังกล่าวนอกจากนี้นักลงทุนยังจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำไว้ดังนี้นะคะฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะโดยทองคำนะคะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และแนวรับถัดไปนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ขณะแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และแนวต้านถัดไปนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สำหรับโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้งด้วยกันนะคะราคาครั้งที่สองเป็นราคาก่อนจะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทขายออก สองหมื่นหกพันสามร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปี สองห้าหกสี่ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะเปิดตลาดนะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะและมีการมาอัปเดตเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ